อ่ะเย่เย่เย่ เย้ ชีวิตที่ดีที่สุดคือเรียบง่ายร่มเย็นและเป็นประโยชน์ สบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนแลงๆเอ๊ะบางน้อยๆนี่ ได้รับหน้าที่เอาลูกแต่ว่า สิพาไปเบิ่ง น้องๆนักเรียน เตะบาลก็คือสิ่ง สิ่งแชมป์เนาะ สิ่งแชมป์ เพราะว่า ก็ได้นำใช้บักบันที่ทางผู้ใหญ่ใจบุญทางคณะวัดป่าลักน้ำเพิ่นมามอบให้หั้นแหละ แล้วก็มีตะข่าย ตะข่ายฟุตบอลด้วยเนาะคือจะมีสอง สอง สองโกลเลยสองประตูเลยที่เพิ่นเอาตะข่ายไม้ไปใส่ก็แม่ครูวินยังมีเวียกก็เลยได้อยู่นำคนน้อยๆนี่ก่อนโอ้ยจับอีก ไปพี่น้องพาตัวเล็กไปเบิ่งคาเตบาน เออเด้อเด้อเฮ้ยมือกองมือกองลูกมือกอง ฮัลโหลฮัลโหลสบายดีฮัลโหล สบายดีแหละสบายแหละ ไปเบิ่งพี่น้องเนาะ อ๋อสีดำพบกับสี สีเหลืองบ่อ่า แต่ว่าสีดำแม่นห้องเจ็ดหนึ่งก็คือห้อง ของครูคิวเองเนาะครูคิวเป็นครูประจำห้องมเจ็ดหนึ่ง สิ่งสามพี่น้องสิ่งที่หนึ่งเป็นกีฬาสีดอกอ่า นางกับนางไม้ ตา สิ่งที่หนึ่งอันนี้ก็ สีใด สีฟ้าสีกับสี สู้ๆเด้อ แล้วกองส้มกองเสีย เสียสีดำไหม จานรอที่สุดในหมอสอบปงละ แนะนำตัวได้ไหม โอ้ยคุณดอย มันขึ้นดอยอ่ะมันดิ อ่ากองส้มกองเสียนี่ มีซุ้มมีเสียงเด้อ โอ้พุ่นกองเสียสีดำไปเบิ่งกัน โอ้มีคณะประธาน <laughs> คณะอำนวยการหัวหน้าหน่วยงาน หัวหน้ากีฬาได้นั่นน่ะ มิน ยังไหม คือบรรดาน้องๆของมเจ็ดหนึ่ง มีแต่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
ได้แล้วได้แล้วลูกหนึ่ง
ได้ลูกหนึ่งแล้ว
ได้แล้ว
เสียเสียเอาจักลูก
เอาสามสี่
เอาสามสี่ลูก เอาสิบเอ็ดเลย
จักลูกก็ได้คะแนนชนะเขา
เอาเอาหน่อยก็ได้ไม่ต้องอะไรขอให้ชนะเนาะ มีแล้วนำกินไปเอาใช่ไหม
มีกันนะวัดเอามา
น่ะ เอาได้ลูกนึงก็ไปเอารถสปอนเซอร์ กินน่ะ
ได้ยินอาจารย์ว่าอาจารย์สนับสนุนเบียร์ไหมล่ะ
เอา <laughs>
เมีย
ก็ได้
ก็ได้อะนะเสียงสูง
คันคันบ่กินสปอนเซอร์ <laughs> เอาเอาเสียงปราบเลย
หวน
ว้าว
หวนอย่า
โอ้เท้าสวยได้อเนาะสีเหลืองนี่
หวนทางนี้เอ้า ฟอนไล่แล้วค่ะ
ฟอน
สีสีสีเหลืองเป็นห้องใด
สีเหลืองหกหกสี่
หกสี่เอ้าสองห้องพุ่นน่ะ
สองห้อง
อ่า อย่าให้สีดำชนะเด้อเนาะเป็นเป็นแชมป์เลย
สายเดียวเลย
เมื่อเปิ้นที่หนึ่งเมื่อ
เออตกใจ
มีแฟนสองคน
อะไรสาม
บอ ที่หนึ่ง
จะนี่มันมันให้มัน
ที่หนึ่งแม่นอันนั้นที่หนึ่งแม่นอันยำจนหักดี เออใส่
เดือนนั่นเสาร์อาทิตย์ดูไปทางเราเรื่องกันเยอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออ ปัล เอ๊ะทำไมเราไปต้อง หวนหวน
ฮะ
หวน
วิดีโอ
โอ้ย
ให้ทาง มันก็ได้น้อยได้บ่
อ่าหัวหน้าทีมเถาสมหวังหัวหน้าห้องได้นี่ เอาอีกเอาอีก เอาโอ้ย ยีเสียเอ้ย
กันจัดอุดกันจัดอุด เอ๊ะ ลูกอาจารย์อุดเบิ่งอีกส่วน
อืมขันโมเพชรมาเนี่ยโอเคแล้ว
เดือน
พลังงานไล่ได้ฟอนนะ
เอาสีดำอ่ะอ้าวลงลงฟังฟัง
ได้หัวหน้าทีม เจ็บแล้วอ่ะเก่งเก่งเก่งนะ หัวหน้าห้องได้นี่หัวหน้าทีมอีก เอาสองลูกก็พอนะอีกเอาอีกลูกนึงเลยก็ตามเลย <laughs> บ่ได้บ่ต้องให้เสียหัว เน้นๆเด้อเบิ่ง ลัง ลังมีสีทอนครับอันอรุณแม่นล่ะ ลินดน อ่าบุญเลิศ เน้นๆโลด เผา จะได้บันเผา บันฟ้าว นี่คือหัวหน้าศิลปะตอนเสาร์แข่งศิลปะได้ที่สองเนาะ <laughs> ได้ที่สองเซยเตะบาลเอาที่หนึ่งเนาะ คือบ่ลงเนาะ นี่คือแบ็ค มันง่ายได้นี่ ตอล นี่ก็ตอล <laughs> โอ้ดิกองส้มกองเสียหลายเนาะป้าโถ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  นี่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  นี่โอ้ นี่นักกีฬานี่โอ้ นักกีฬาสีดำมีแต่ผู้ฮึกฮึกนี่นี่ สิแพ็คโอ้ย ไพ่เตะเขา ไพ่เตะเขา ฮะ <laughs> กระเด็นเขาเตะเขา โอ้ได้ลูกฟุกซะเนาะ <laughs> อันนี้อันนี้ค่าจากออนอันนึงตอนตอนเช้าฟอน ศิลปะ <laughs> ไปทางศิลปะเป็นทางอันนั้นเนาะ นี่พอดีหัวหน้าห้องผู้หญิงซื้ออันนั้นมาละสปอนเซอร์เนาะเครื่องดื่มชูกำลัง ยายให้ไอ้น้องเขากิน ก่อนก่อนสิลงอีก เน่เน่ แล้วให้กิน ก็เอาเอายายอันอาจารย์เขาก่อนไหมน้องไม่ซื้อน้ำโคงมาได้อะ เออ เออครับครับ เอามาหมอกันไหม <laughs> บอกน้องน้องตั้งนะอาจารย์ก็ได้น้องก็มองให้นักกีฬาแล้วก็อาจารย์ให้หูภัยไหม อ่า
ไอ้จ่าสาครเนี่ยแม่
เออให้กรรมการได้ไหม กรรมการได้ เอามาให้กรรมการกินนะ กรรมการกินนะ สนับสนุนห้องห้อง <laughs> แตกไปสองสองแกนแล้วมื้อนั้นก็แกนหนึ่ง ไข่ไข่ไข่เนี่ย เออน้องยิงเขาเจ้ากินโคก กินอันนี้ยานมันแห้งพอ <laughs> เอาไอ้ไอ้หมดเลยเออ เอาหมดเอาหมด ไอ้น้องไอ้น้องยิงเขากินโคกก็ได้กินอันนี้มันสิเมามันแห้ง <laughs> ตุ๊ดอันนี้นะเป็นตุ๊ด <laughs> เอากรรมการเซ็นเขาคือว่าเอิ้นตุ๊ดว่ะ บ่ฮู้ <laughs> แต่แล้วฟอนในที่หนึ่งกับเตะบานก็เอาที่สามมันน่ะ ชิงแหละ ได้ที่สาม โอ้เก่งเก่งของมาเจ็ดสองนะพี่น้องนี่หัวหน้าห้องครับลูกน้องห้อง <laughs> นักกีฬาดอกนี่อ่าเพิ่นมาเป็นกรรมการ อ่าจะนี่ฟอนในที่หนึ่งอีกนะ <laughs> อ่าลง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  ลงแล้วเราเข้ามากิน
เมื่อย
มาบ้านไหมเมื่อย
<laughs> เมื่อย
เตะคักอยู่บ่
ดีใจเนาะ คัก
เบาอ่ะเบาหนักเอานักแต่ว่า
เบา
นักเตะบ่ขึ้นเด้ค่าหน่อยๆนี่ นักค่าหน่อยๆเตะบ่ขึ้นเด้ เกิน
หน่อยแต่มีแห้ง
หน่อยหน่อยแต่มีแห้ง เอาเครื่องมาเด้อ โอ้สีที่หนึ่งอ่ะเนาะ
แม่น
สีใด
สีเขียว
สีเขียวเตะน้ำสี
สีฟ้า
ว่ากะกะสนะเขาใช่ป่ะ
<laughs> บ่
สีสีเหลืองนี่ลูกลูกอ่า อดีตผอมสบงลาแต่ว่าเดี๋ยวนี้พอของเพิ่นไปอยู่ของการศึกษาเนาะ
แม่น
หัวหน้าของการศึกษาแล้วอ่าอดีตผอลูกชื่อนี้ก็สบายดีชื่อนี้ก็
สบายดี ชื่อตาวัน
ชื่อตาวันคือคือตาตูบแท้
<laughs>
อ่าโอเคโอเคอ่ะมือน่ะเตะมือนี้เด้
บ่รู้
โอ้เตะมือใดก็ขอให้ชนะเด้อขอให้ได้แชมป์โอเคโอเค
โดย
สีดำ <laughs> โอ้ดีใจขนาด อ่าเก่งเก่งเก่งนะ โอ้ยลำดับว่าเป็นยังไงได้ซ้อมประตูแล้ว อ่ะ โอเคเอามา ปีสุดท้ายแล้วเอาแชมป์ใช่ไหม <laughs> พุ่นกองเชียร์นะพุ่นหายใจก่อนหายใจก่อน กินสปอนเซอร์บ่ได้ก็กินโค้กกินโค้กบ่ได้กินซาก <laughs>
ได้แล้ว
กินไหมกินไหม หมดละ เรือ เอาอาจารย์ได้ของเรือเนาะ <laughs> เอาถ่ายรูปท่าดีใจเลยตี ได้ได้ อ๋อนี่คือแซมเนาะ เป็นแซมบ่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สองสาม อ่ะเย่เย่เย่ เย่ จบเกมแล้วพี่น้องอ่าที่ว่าหอมเจ็ดหนึ่ง สีดำเนาะ สีดำได้แซมพี่น้อง ปีนี้สีดำได้แซมนี่ นี่คือ สมนาสีดำโอ้ดีใจขนาด โอเคพี่น้องคลิปนี้ขอปิดซ้ำนี้ก่อนเอาเป็นว่าพบกันไหมในคลิปต่อไป สบายดี